อยู่กับเบน NCYBENZ อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเช็คอินที่หัวหินชะอำปราณบุรีแล้วก็กุยบุรีค่ะ เดี๋ยวจะพาตระเวนแบบคาเฟ่กันแบบจุกๆ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ After You on the Beach นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ที่เนี่ยเนี่ยเขายก After You มาไว้ที่ชายหาดซึ่งตอนเนี้ยที่รู้สึกว่าจะมีน่าจะมีสองที่ก็คือที่หัวหินนะคะ ก็คือที่นี่อยู่ในโรงแรมโซโซฟิเทลนะคะ แล้วก็พัทยานะคะ น่าจะอยู่ใน Cape Beach Club นะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งเขาจะมีถึงแค่เดือนมิถุนายนนะคะ อันนี้เป็นมาช่วงพฤษภาคมนะคะ แล้วก็เมนูของเขาจะมีแค่ ห้า เมนูเท่านั้นเองก็จะมีแบบว่าคากิโกริปลาแห้งแตงโมแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบข้าวเหนียวมะม่วง แล้วเป็นน้ำแบบผลไม้ปั่นอีกแค่สามเมนู คือจะมีแค่ ห้า เมนู เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ จะได้ไปคาเฟ่ต่อไปกัน คากิโกริปลาแห้งแตงโม first impression มากคุณกาย
งับเขาให้
ไม่เคยกินใช่ป่ะค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะทุกคนเพราะว่าอันนี้เขาอยู่ในโรงแรมโซโซฟิเทลใช่ป่ะแล้วมันก็แบบก็ติดหาด มันก็มีความแบบ After You เป็นซุ้มๆมาแค่นั้นเลย มันคือแตงโมกับปลาแห้งอ่ะคือกินครั้งแรกน่าจะเป็นที่โอมากาเสะไทย ก็โอเค อร่อยดี ออกมาจากร้าน After You on the Beach แล้วนะคะสำหรับเบนเบนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือแค่เขาแบบเหมือนจัดเป็นซุ้มของ After You ไว้ที่แบบของชายหาดของโรงแรมโซฟิเทลหัวหินแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็แตงโมปลาแห้งก็เฉยๆนะคะ ก็โทยทั่วไปรวมๆแล้วก็คือแบบราคาก็จุกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท แต่รู้สึกว่าเออพอได้เข้ามาแบบชมบรรยากาศของโซฟิเทลแล้วแบบเออน่าพักเหมือนกันรอบหน้าน่าจะได้มาพักที่นี่นะคะ มาอยู่กันที่คาเฟ่ที่สองนะคะ ชื่อว่าทำเลคาเฟ่แอนด์บาร์นะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่มีมุมสุดชิคเยอะมากๆนะคะ มุมขายดีของเขาเนี่ยมันจะแบบ feel Korea Korea สุดๆเลย แล้วเขาก็จะมีที่พักด้วยนะคะ เป็นแนวรถบ้าน ซึ่งวันเนี้ยที่เบนมาคือเป็นวันธรรมดานะทุกคน แต่คนเยอะมาก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้คิวถ่ายรูปหรือเปล่าปะลงไปข้างล่างกันค่ะ แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เนี่ยเบนแบบสั่งอันแค่แก้วเดียวนะทุกคนเป็น honey lime อร่อยอ่ะ มันก็คือเหมือนน้ำผึ้งมะนาว แต่คือทำไวมากทุกคนแบบยังไม่ได้ทันเก็บตังค์ใส่กระเป๋าตังค์ได้แล้ว อร่อยนะคะ และมุมสุดฮิตก็คือคนต่อคิวเยอะเวอร์ก็คือคนเยอะมากอย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนก็มุมชิคๆอ่ะก็มีคนต่อแถวถ่ายรูปกันเยอะมากค่ะ
ค่อนข้างที่จะกดดันเวลาที่แบบเราไปอยู่จุดนั้นมากเลยอะเออก็อยากจะแนะนำว่าถ้าใครคิดจะมาที่ทำเลคาเฟ่แอนด์บาร์นะคะซ้อมท่า pose มาก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันก็แบบว่าเออเราก็อยากจะแบบได้รูปดีๆใช่ไหมแต่ก็คือหันไปก็จะมีคนอื่นอะต่อแถวรอคิวอยู่เออมันก็กดดันไงอันนี้ก็แนะนำว่าซ้อมท่า pose นะคะบรรยากาศก็คืออยู่ริมทะเลนะคะก็จะเป็น feel แบบว่ารถบ้านชิลๆอะเออราคาน้ำก็จะแบบประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย up ก็มองว่าเป็นราคาปกติในแบบยุคคาเฟ่นะทุกคนเออก็โอเครับได้อยู่
อันนี้ก็แนะนำนะคะ ใครจะมาถ่ายรูปมุมสุดชิคก็ซ้อมท่า pose จ้ะไม่งั้นกดดันมากแน่ๆ โอเค ไปเจอกันที่คาเฟ่ต่อไปนะคะ มันเชอรี่แรงสูงมาก มันอร่อยนะ แต่แบบว่าพอดูดคำแรกมันจะแบบจืดอะว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันค่ะมุมที่แบบอันนั้นก็คือน่าจะเป็นร่มเขาเนาะเพราะร่มเขาจะเขียนว่าบอนนี่แบบนี้ ไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่คาเฟ่ยูเรกาคาเฟ่นะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ดังมาสักพักหนึ่ง
เออแต่เราก็คือไม่ได้มาหัวหินสามปีใช่ไหมก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตคาเฟ่ละกันนะคะในเวอร์ชันของเราละกันคือต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้คือ fail มากคิดว่าจะไม่ได้มาถ่าย cafe vlog แล้วแหละเพราะว่าฝนตกนะคะตอนนี้โชคดีเพิ่งมาทานข้าวเสร็จมาแล้วก็ฝนหยุดพอดีจ้าก็เลยได้ถือฤกษ์งามยามดีนะคะที่ยูเรกานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปทานบ้านคนสวนใบปานะคะใครยังไม่ได้ไปดูคลิป vlog หัวหินนะคะก็ไปดูนะคะทุกคนมันอร่อยมากจริงๆแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวทางเราจะไปในคาเฟ่กันค่ะอ๋อที่นี่เขามีรถบ้านด้วยนะจ๊ะ
ทุกคนไปดูค่ะ เขามีรถบ้านด้วย เราไม่ได้มาพักนะคะ คือถ้ามันมีแดดใช่ปะเราก็ยังจะแบบนั่งชิลๆแบบนี้ได้ แต่คือฝนมันเพิ่งตกไป ตอนนี้รู้สึกว่าฟ้าน่าจะเริ่มเปิดแล้วล่ะมั้งค่ะ ก็คือร้านเขาจะมีโซน indoor กับ outdoor นะแต่คือด้วยความที่แบบว่า outdoor มันยังชื้นอยู่เพราะว่ามันเพิ่งฝนตกไปนะคะ เราก็เลยมานั่งในห้องละกันห้องอาหารก็คือบรรยากาศตอนนี้ก็คือมันก็จะแบบฉ่ำๆแฉะๆ feel มากมาคาเฟ่ในวันที่ฝนตก อันนี้ก็คือคาราเมลแมคคิอาโต้แล้วก็ซากุระเลมอนเนดนะคะ ไปชิมกัน เราอยู่กันที่ร้านแล้วค่อนข้างที่จะอิดโรยนิดนึงเพราะว่าเป็นการมาคาเฟ่
ในเวลาสี่โมงเย็นแล้วมันก็เป็นการที่แบบว่ามาคาเฟ่ที่มันไม่มีแดดเลยอะเพื่อนๆมันก็จะเป็นประมาณนี้
ซึ่งร้านนี้ชื่อว่า One D Day Artist นะคะ
ก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆยูเรกาแล้วก็สไตล์ใกล้ๆกันเนาะคือมันริมหาดแล้วมันก็จะแบบมีจุดถ่ายรูปที่มันแบบตรงริมหาด
ซึ่งร้านนี้เนี่ยมีเงื่อนไขหนึ่งคนต่อหนึ่งเมนูนะคะก็คืออาจจะแบบแค่เครื่องดื่มคนละเมนูอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งก็ให้เราออเดอร์เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยมาเลือกโต๊ะนะคะประมาณนั้น
เป็นกฎของร้านนะคะที่ต้องสั่งหนึ่งคนต่อหนึ่งอย่างประมาณนี้นะคะยังไงก็มาก็คำนวณคนกันได้นะจ๊ะ
มาแล้วนะคะเฟรนช์ฟรายแบบนี้กินเล่นๆจุกๆวิวนี้ของกายจะเป็นช็อกโกแลตเย็นส่วนของเบนจะเป็น ชาพีชนะคะชอบชาพีชมากส่วนใหญ่ก็คือจะสั่งแบบวนไปชาพีชยูสุอะไรแบบเนี้ยที่แบบ มันจะเป็นโทนโทนนี้นะคะเฮ้ยชาพีชอร่อยหรือเพราะว่าฉันชอบกินชาพีชวะวันดีเดย์นะคะ
ก็คือติดริมชายหาดเลยมุมถ่ายรูปก็อาจจะแบบมีประมาณกรุบกริบกรุบกริบนะคะแต่วันนี้มาในวันที่แบบฝนเพิ่งหยุดตกไปแล้วก็ไม่มีแสงเลยทางเราเลยก็ไม่ได้ถ่ายรูปมาเก็บนะคะแต่จะบอกว่าน้ำเขาอร่อยนะคะทุกคนอาหารเขาก็อร่อยก็คือไม่รู้สึกเสียดายเงินเออทำนองนั้นก็คือเงินที่เราจ่ายไปก็คือได้ความอร่อยกลับมานะคะแต่ที่นี่เขาจะมี service charge ด้วยนะคะก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเบนสั่งไปสามอย่างนี่ก็คือห้าร้อยถ้วนเลยนะจ๊ะมีน้ำสองแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายทอดนะคะแค่นั้นเลยที่ยูเรกาก็จะเป็น service charge แล้วก็ VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
ตามนั้นนะคะทุกคน ทางเข้านะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะมาจนสุดโอกายคนเยอะเหมือนกันนะคะหัวหิน แบบนี้แล้วเรากำลังจะเดินไปที่สกูปบีชนะคะคือตอนนี้ฝนมันตกมากทุกคนได้มาแล้วนะคะ นี่คือสกูปบีชนะคะไอติมที่ละลายเร็วที่สุดในโลก
เพราะว่ามากี่ทีกี่ทีมันละลายไวมากแล้วทุกที่เป็นสั่งแบบเป็นโคนนะคะก็น่าจะกินไม่ได้น่าจะละลายเลยก็เลยใส่ถ้วยแบบนี้มานะคะพนักงานน่ารักมากนะคะน่ารักจริงๆแล้วก็เรามาช่วงที่ฝนตกนะคะคนก็ยังเยอะโต๊ะเต็มหมดเลยนะคะแต่เบนก็รู้สึกว่าเออนั่งนั่งในร้านก็อาจจะแบบไม่ได้บรรยากาศอะไรมากความจริงมันควรที่จะแบบนั่งริมชายหาดอะไรแบบนี้นะคะสกูปบีชก็มานั่งทานในรถเอานะจ๊ะที่จอดรถคือแบบต้องถอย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 กันนะคะคือพอเข้ามาคือมาตาม Google Map ได้เลยนะคะ search ว่าสกูปบีชคาเฟ่หัวหินนะคือมันอยู่ในโรงแรมเวอร์โซค่ะแต่คือเรามันจะแบบไม่เข้าผ่านโรงแรมเวอร์โซคือเราเข้ามาในซอยเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินเข้ามาจนลึกสุดนะคะก็จะเป็นทางเข้าหาดเลยนะจ๊ะ
อร่อยมาก อันนี้เป็นสั่งเป็นโบราโบราวานิล่านะคะ อร่อยมากหวานหอมละมุนมาก ดี โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ต่อไปนะคะ ค่ะเป็นแบบก๊าซเฮาส์แล้วคือฝนมันแบบ เพิ่งตกมันก็เป็นไอน้ำสวยมาก คาเฟ่ something to feel นะคะ เคยดูคลิปคุณบิงตี้มา ก็เลยแบบอยากจะมาตามร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ สไตล์แบบ Korea Korea น่ารักมาก lemon cake นะคะยูสุโซดามาแล้วแบบเฮ้ยมันมีความแบบเข้ากัน
ไปกินกันค่ะ
เลมอนเค้กอร่อยอ่ะ ดีมากชิคมาก ดูดิเขามีด้านบนด้วยนะคะ แบบนี้แล้วก็แบบตรงเนี้ยคือมุมชิคมากเพราะว่ามันแบบมีสระว่ายน้ำจบไปแล้วนะคะสำหรับแปดคาเฟ่ในชะอำหัวหินปราณบุรีค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมาตามรอยเบนได้นะคะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสภาพไม่ไหวแล้วจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอินซูลินขึ้นค่ะระดับน้ำตาลในเลือดสูงเพราะว่าตะลุยมาแปดคาเฟ่ทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรอบหน้าเบนจะพาทุกคนไป cafe vlog ที่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะย้อนไม่ขึ้นเลยทุกคนบ๊ายบายนะคะ